เป็นน้ำแน่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับช่องน้องข้าวสวยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปจะเป็นคนหรือจะเป็นผีกันเอ่ยไปดูกันเลย โอเคค่ะ มาเร่งเวลากันเลยนะคะ ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มนี่ก็ค่ำแล้วนะคะ ไปเอาจักรยานก่อน นี่แล้วเราก็จะเอาผู้หญิงสีชมพูเป็นคน ว่าเขาจะเป็นคนหรือเขาจะเป็น ผีนะคะ อืม เขาไปไหนแล้วทุกคน ผู้หญิงเสื้อสีชมพูไปไหนแล้ว เอา เอาผู้หญิงเสื้อสีชมพูไปไหนแล้วทุกคน
ร้านซูชิหรือเปล่า
นั้นซูชิเหรอแกเราก็จะไปดูอีกรอบนะ อืมไม่มีผู้หญิงเสื้อสีชมพูไปไหนแล้วทุกคน ก็จะเดินอ้อมมาแถวนี้นะ เอ้า หายไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไง ตามหาตั้งนาน มานี่ เอ้าทำไมทุกคน
อ่ะมามา
เสร็จจักรยาน
เห็นนะ
จักรยาน เสกจักรยานกันเลย โอเคค่ะเราก็จะมาให้ผู้หญิงเขาขึ้นจักรยานด้วยนะคะ อ่าไปขึ้นคันนู้น อ่าเสร็จแล้วเราก็จะกดบายบายนะคะ ตามเขาไปเลยค่ะ โอ้ โหเร็วมากทุกคนเร็วกว่าเราปั่นอีก เฮ้ยมันเร็วมากเลยเรายังตามไม่ทันเลยไปแล้ว โหเร็วมากทุกคน โอ้ อ่าเท่าทีนะคะเพื่อนเราหัวเราค่ะไม่เป็นไรนะคะ
เอฟซีเราหน่อยนะเราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
มาดูกัน
เฮ้ย
เพื่อนเราหัวเราะอีกแล้วทุกคน เฮ้ย
จักรยานหาย
ตัวคนไม่มีทุกคน
ตัวคนไม่มีนะฮะ
ไม่ได้ อุ้ย
เฮ้ย
น่ากลัวมากทุกคน
ติดบั๊กหรือเปล่าทุกคนเออ
ไม่ติดไม่ติดทุกคนอันนี้ของแท้ทุกคนลองไปทำตาม
หมดละ
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน
เพื่อนหมดละ
ใช่
หมดละ
โอ้
ลองไปขี่จักรยานดูเราจะไปขี่จักรยานได้ไหม
ขี่ด้วย ขี่ด้วย
ค่ะเราจะไปลองขี่จักรยานดูขี่ได้ไหม
ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้
โอ้ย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  คนคน
มึงอ่ะกูไม่สงสารจักรยานนะแต่กูสงสารกูมึงอ่ะโดนฟาดไปหลายที
เนาะ เออ โอเคค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะคะ
กดไลค์ กดกระดิ่ง
ผิดปกติอะไรก็
กดแชร์ด้วยนะคะ
ผิดปกติอะไรก็
ขออภัยนะคะ
ดูได้ ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด
กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
ใช่ แล้วก็กดหัวใจด้วยนะคะ เออไม่ใช่
หัวใจมาตั้งแต่
กดกดไลค์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บุยบุย